ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ท่านผู้ฟัง ทุกๆท่าน นะครับ วันนี้กับผม พ่อยอดวอน เก้าสิบเก้า ก็จะเล่าเรื่องนิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นคติให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้แก่กับผมผู้จัดทำ วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง ราชสีห์กับสุนัขจิ้งจอก ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับสาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติ ในเรื่อง ราชสีห์กับสุนัขจิ้งจอก ความแตกต่างระหว่างกลุ่มคนนั้น มีอยู่จริง ในสังคมทุกยุคทุกสมัย สิ่งที่ฝ่ายต่ำต้อยกว่า พึงจะกระทำ คือการเจียมตน รู้ในความสามารถที่ตนมี และรู้สิ่งในสิ่งที่ อีกฝ่ายหนึ่งมีอยู่ ฝ่ายที่มีฐานะเหนือกว่า ก็พึง ดำรงตนให้เหมาะสมแก่ฐานะ ความเดือดร้อนวุ่นวาย จะได้ไม่อุบัติขึ้น เพราะเหตุแห่งความแตกต่างนั้น ดังในนิทานเรื่อง ติปันรัฐ มิคาชาดก ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ บังเกิดในกำเนิดของราชสีห์ณ หิมวันตะประเทศ ได้เป็นราชาของราชสีห์ทั้งปวง พญาราชสีห์ มีราชสีห์บริวาร จำนวนไม่น้อย ทั้งหมดอาศัยอยู่ ถ้ำเงิน ส่วนสุนัขจิ้งจอก อาศัยอยู่ในถ้ำ อีกแห่งหนึ่ง ที่ไม่ไกลจากถ้ำแห่งนั้น อยู่มาวันหนึ่ง หลังฝนตกขาดเม็ดแล้ว ราชสีห์ทั้งหมด มาประชุม ที่ประตูถ้ำของพญาราชสีห์ ต่างเหรียญหัว และคำร่ำด้วย ความรื่นเริง ขณะที่ราชสีห์เล่นหัวกันอยู่นั้น สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งหอนขึ้น พวกราชสีห์ได้ยิน ต่างพากันนิ่ง และคิดว่า เจ้าสุนัขจิ้งจอก ตัวดังกล่าว คงตั้งใจหอนแข่ง แต่ว่า ขณะนั้น ที่ราชสีห์เหล่านั้นพากันนิ่ง ราชสีห์น้อย ซึ่งเป็นลูก พญาราชสีห์โพธิสัตว์ เอ่ยถามบิดาว่า พ่อจ๋า พวกราชสีห์เหล่านี้เล่นหัวกัน เมื่อได้ยินเสียงของสัตว์นั้น กลับพากันนิ่ง สัตว์นั้นชื่ออะไร จึงอวดอ้างตน ด้วยเสียงเช่นนั้น คันบิดาฟังคำของลูกราชสีห์แล้ว จึงกล่าวว่า ลูกเอ๋ย นั่นคือสุนัขจิ้งจอก เป็นสัตว์เลวทรามต่ำช้า กลัวมฤคชาติทั้งหลาย มันหอนอยู่ ราชสีห์ทั้งหลายรังเกียจชาติของมัน จึงพากันนิ่งเฉย นิทานเรื่องนี้ จึงมาใน ผู้ต่ำต้อยกว่า พึงเจียมตนในฐานะแห่งตน การหลีกแข่งขันในสิ่งที่ ตนเองด้อยกว่า ไม่นำประโยชน์ในสิ่ง อันเป็นอันเดอันใด มาให้ ต้องรู้จักประมาณตน รู้เขารู้เรา บัดนี้ก็จะขอยุติในการเล่าเรื่องนิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติ ไปแต่เพียงเท่านี้ และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจาก ภยันตรายโรคภัยทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ สาธุ สาธุ